สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเริ่มต่อคลิปกันจากคลิปที่แล้วที่ว่าเราเดินทางไปอำเภอขนอมโดยเส้นทางที่สวยที่สุดในประเทศไทย โดยเลียบไปทางชายทะเลขนอมนะครับ จากอำเภอสิชลไปเลียบไปอำเภอขนอม เนี่ยระยะทางไม่ไกลนะครับ เราจะมาเดินทางไปกันนะครับ มาดูกันว่า
อ้าวครับ ตอนนี้เราเริ่มขึ้นเขาแล้ว มันมีบอกทางลาดชันด้วย ขึ้นเขาไปนิดนึง ลองดูนะครับ นี่ ป๊อปไม่เคยขับขึ้นเขาใช่ไหมไม่ใช่ลงไม่ต้องว่าอย่าไปมาเผื่อน
ไม่เคย
อะไร
ขึ้นมาดู
อยู่ในหลินเรา
อยู่ในเลนของเรา ขับขึ้นไปรถเกียร์เนี้ยขับได้ขึ้นได้นะมันไม่เกี่ยวอะไรเลย เหมือนทางธรรมดาธรรมดา ยินดีต้อนรับสู่เขาพายดำอย่าข้ามเลนไปก็แล้วกันเพราะมันมองไม่เห็นข้างหน้าก็แค่นั้น นี่ ขวามือเราจะเป็นทะเลนะครับ ทะเล เดี๋ยวเราจะเห็นทะเลไหมเรายังไม่เห็นทะเลนะครับ นี่ ตรงที่เห็นลิบๆอยู่เดี๋ยวเราก็เห็นทะเลละ นี่เห็นไหมเราเห็นทะเลหน่อยๆละ นี่นะครับ ทางมันจะมีทาง แบบ ชนบท หรือว่านอก อ๋อไม่ใช่ ทางไปทะเล มีการหัวเราะเยาะด้วย นี่เดี๋ยวมีคนมาจอดถ่ายรูปอ๋อไม่ใช่จอดฉีดหญ้า เอาละครับมีคันเบ็ดมีคนฉีดหญ้านี่
ฉีดยาอะไรบอกเก็บโตสตา
มีศาลาเขาพายดำ
สโตสโตเอาโบ
อ๋อเขากำลังแวะเก็บสตาร์บัค อ๋อไม่ใช่
เออ
นี่มันมีรถจอดกันเยอะเลยนะครับเป็นจุดชมวิวมีเรือด้วยมีเรือเนินเทวดา9
มูนสเต็ก
กิโล เดี๋ยวถ้าเราเป็นนางฟ้าเราก็ต้องไปเนินเทวดาใช่ละ เอาละครับตอนนี้เราขึ้นมาเราจะเห็นทะเลนะครับอยู่ทะเลสวยสวยอยู่ข้างล่างแต่ว่าเราจะไม่แวะนะครับเพราะว่า
นี่ก็สวย
เราขี้เกียจลงไป
นี่ลูกที่ว่าเขาไปดำดีว่าเขากันข้าประกันในนี่มันเป็นข้าวไปดำ
เพราะฉะนั้น ไม่เดี๋ยวมันจะมีทางเขาพายดำแวะเข้าไปแต่เราจะไม่แวะ
ใช่แต่มันเป็นทางเข้าไงอย่างนั้นน่ะ
อย่ามาเถียงเดี๋ยวตบเปรี้ยงเลย ดุนะ เอาละครับ
โอ้ยน่ากลัว
มันไม่น่ากลัวลูกก็วิ่งธรรมดามันไม่ต้องใช้เกียร์ใช้อะไรรถ ออโต้ไม่เป็นไร แค่นั้นแหละวิ่งไปธรรมดาธรรมดา เส้นนี้แหละมันจะเลียบชายทะเลเดี๋ยว เลียบชายทะเลขนอมให้เราได้
เส้นนี้ได้ไงเดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไปอีก
เถียง
อย่าเตียงกัน
เดี๋ยวเปรี้ยงเลย
นานลงมาแล้ว
เขาพายดำเขารีสอร์ทเนี่ยเราไม่แวะไง
เนี่ยเลี้ยวเลี้ยวเนี่ยเนี่ยเลี้ยวเนี่ยเดี๋ยว
เลี้ยวไปทำไมอ่ะ
เลี้ยว เลี้ยวเข้าไป
เลี้ยงหน่อย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวทำไมวะ
เลี้ยวซ้ายสิ
อ๋อเออใช่ขับเข้าไปนิดนึงแล้วก็มีทางโอเคโอเค
อย่า ยังจะมา เนี่ยวันก่อนน่ะไปทางนี้เลย
โอเคโอเคเลี้ยวเข้าเขาพายดำรีสอร์ทนะครับเข้าไปหน่อยนึงก่อนแล้วมันมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าไป โอเค เชื่อแม่แม่เขามาบ่อย แม่เขาคนแถวนี้ เกิดที่นี่เลย
อืม มีนุ่น
โอเค แล้วก็มีทางไปอำเภอขนอมนี่
เดี๋ยวนั่นไงนั่นไง
เอาละ
ขึ้นเลย
เราจะเริ่มขึ้นทาง ที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
นี่แหละ
ข้างหน้าถ้าเราตรงไปมันจะเป็นเขาพายดำรีสอร์ทแต่นี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ
นี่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 
นี่เราจะไปทางที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้
เขาบอกว่าทางลาดชันอ่ะ
ลุงไม่กล้าขับก็จอดไม่เป็นไร
มันน่ากลัวเหรอ
ไม่น่ากลัว อย่างนี้แหละ
ร้านใบชะพู
เนี่ย ทางนี้น่ากลัวไหม ทางอย่างนี้ตลอด
มันไม่ใช่อันลูกมันนุ่นแบบนี้แหละ
นี่แหละ ทางที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็ มันจะโค้งแล้วมันจะมองเห็นแบบเนินตรงโน้นตรงนี้อะไรเงี้ย เนี่ยทางเนี้ยก็น่ากลัวไหมอ่ะ ขับไปเถอะไม่เป็นไร ไม่น่ากลัว เดี๋ยวจะมันมีจุดแวะพักชมวิวอะไรเงี้ย ลูกไม่ต้องพะวงเรื่องเกียร์ไง ไม่ต้องพะวงมันรถมันขึ้นไหวเพราะนั้นขับไปได้สบาย เลี้ยวหัวกับเหยียบอย่างเดียวไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเลย มีแต่ตอเบากับตอแต่ ตอนนี้เราจะอยู่ในถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าป้ายเราก็โดน ต้นตอแต่ยุดไปแล้ว ห้วยหินขาวนะครับ นี่เริ่มละเริ่มสวยที่สุดในประเทศไทยละ นี่เห็นไหม มีรถจอด
เฮ้ยมีแบบครับมีโรงแรมตรงนี้
มีร้านกาแฟไหมอ่ะ
นี่มีร้าน มีทะเล
ร้านกาแฟ
มีร้านกาแฟ มีจุดชมวิวทิวทัศน์นะครับ อีก1 กิโลเราจะไปดูกัน
ชื่อร้านโลมาครับ
เนี่ยเราจะเห็นทะเลนะครับ นี่ถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทย เขตอุทยานแห่งชาตินะครับ National Park ไม่ใช่เลย ถูกแล้ว National โอเค ถึงภาษาอังกฤษเรา เคยได้4มาครั้งหนึ่ง สมัยอาจารย์จิรการ เทคนิคนครศรีธรรมราช ว่า ตอนนี้อาจารย์ยังจำได้อยู่เลย อาจารย์ยังแวะมาอุดหนุน
อุ่นอะไร
ข้าวแกงร้านข้างๆ โอเคไหม
เออ
ใช่ไหม นี่ทะเลขนอมนะครับ ทะเลขนอมจะสวยมาก เดี๋ยวจะเปิดหน้าต่างให้ดู นี่ กล้องเห็น นี่เห็นไหมถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทยเห็นไหมถนนที่สวยที่สุดดึงผมหน่อยอย่าโกรธ
เอ้ ยสวยแล้ว
ตอนนี้มือสั่นแล้วครับเพราะเห็นถนนที่สวยที่สุดเพราะเห็นแล้วยังถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทยสวยไหม
นี่เหรอตรงนี้เองเหรอ
นี่แหละมันไม่มันสวยทั้งสายแหละ
นี่แหละเริ่มจากนี่แหละ
แต่นี่ก็เห็นว่าสวยแล้วใช่ไหม เห็นไหมเขาจะออกไปยืนกลางถนนแล้วถ่ายรูปกัน
ทำไมที่เห็นมันเป็นถนนแบบสีแบบ
นู่นระเบิด
อ๋อ
สีดำอะ
ไม่ถึงที่ตรงนู้น
อันนี้มันถนนทางปูนอยู่ เดี๋ยวเราจะแวะจุด ชมทิวทัศน์นะครับ นี่มีป่าไม้ด้วย ป่าดึกดำบรรพ์นะครับเป็นอากาศแบบทุนรา ใช่ไหม
อะไร
เป็นเขตเหรอเขต
เขตอากาศแบบทุนรา เอาละครับคนชมวิวกันเยอะเลย โอเคป๊อปเข้าไปได้ไหม
ดูแล้วให้ดี
ทางออกเปล่าวะ เข้าไปเถอะเข้าไปเถอะไม่เป็นไร ทางออกกันแหละทางเข้าอยู่ฝั่งนู้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจอดได้
ไหนจอดไหน
จอดไม่ได้เต็ม
ไม่มีที่จอดเลย
นั่นนะ
ไหน
นั่น
เพื่อนก็จอดผู้ใดข้ามลิ้นอยู่
จอดไม่ได
จอดไม่ได้
้
โอ้ยคนเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ไม่มีที่จอด
ไม่มีที่จอด
เดี๋ยวกลับเลยจอดตรงนี้แหละจอดขาวแดงตรงนี้ก็ได้
ไม่มีที่จอดเราก็ ดีๆ
ถอยไปหน่อยนึง เราก็มาด้วยนี่ เอาละครับตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่ จุดชมวิวบนถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทย แต่ว่า จุดชมวิวชำรุดนะครับชำรุดเยอะไปหน่อย ห้ามยืนพิง นี่ ดูถนนที่เขาบอกถนนที่สวยเพราะอะไร นี่สวยไหม แล้วมันจะปิดทำไมอ่ะ ถ่ายได้แป๊บเดียวมันปิดถ่ายได้แป๊บเดียวมันปิด นี่ถนนที่สวยที่สุด ในประเทศไทยชำรุดเยอะไปหน่อย นี่ฝั่งเรามาทางจากทางนี้ อำเภอสิชลแล้วเราก็กำลังไปฝั่งโน้นเป็น อำเภอขนอม นี่เป็นถนนที่สวยที่สุด เป็นวิวที่สวยนะครับ นี่จุดนี้สวยมาก มีช้างด้วย เราสามารถมองทะเลได้แบบ เกือบ เต็มพื้นที่ทะเลอะฝั่งนี้ก็ฝั่งละ แล้วก็มองเห็นได้ตลอดเต็มพื้นที่ที่เป็นทะเล ฝั่งทางโน้นเป็นขนอมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขนอมกัน ตอนนี้ด้วยทางที่สวยที่สุดในประเทศไทยเราก็ต้องเปลี่ยนโชเฟอร์นะครับ
โชเฟอร์วันนี้รู้สึกว่ามัน เข็ด
โชเฟอร์เราเข็ดแล้วครับ
มันเริ่มตึงๆอีกแล้ว
โอเคครับให้เลยถนนเส้นนี้ไปก่อน เดี๋ยว ให้ลูกขับ เอาละครับถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทย เอาละสวยไม่สวยเรามาดูกัน ดูยาวๆเลยนะครับ ถึงมันปิดไปเลย
เครื่องมันร้อนเลย
ใช่โทรศัพท์ผมมันร้อนมาไหนมัน
มันถ้าวิดีโอนานไม่ได้นะ
เออ
มันอยากกลายเป็น GoPro เดี๋ยวเลย
ใช่มันจะกลายเป็นโกโก้
ตอนนี้โทรศัพท์เรากำลังอยากจะกลายร่างเป็น GoPro นะครับเพราะว่า จะได้ถ่ายแบบสะดวกสะดวกชัดๆหน่อยครับ ปิดไอ้นั่นเดียว
ไปเลย
นี่เหรอ
เดี๋ยวไปกัน
นี่มันมีจุดชมวิวหลายจุดนะครับเส้นนี้ มีโค้งหักศอกด้วย เนี่ยเดี๋ยวพอลงจากตรงนี้ไปก็เนี่ยเดี๋ยวมันเข้าถนนเส้นนี้ แล้วทีนี้เขา จะหยุดถ่ายรูปกันนะครับ เนี่ยลงนี้ไปก็เป็นจุดที่เขาถ่ายรูปกันแบบ ยืนกลางถนนแล้วก็ถ่ายรูปกัน
ไม่ใช่แถวนี้
ทางนี้แหละทางสีดำนี่แหละจำได้
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้จุดนี้
โอ้ยแล้วก็เองไปก่อน
เนี่ยพอลงเก็บตรงนี้แหละ มันจะเห็นเป็นเนินเป็นเนินลงไปไง
โอ้
นี่แล้วเขาก็ยืนถ่ายรูปกันเห็นไหมเนี่ยนู่นคนจะยืนถ่ายรูปกันอยู่
เนี่ยเนี่ย เนี่ยแถวนี้แหละ
นี่เนี่ยมันจะเห็นเป็นโค้งแบบ โค้งยังไงวะเนินลุ่มลุ่มต่ำต่ำเนินเนิน รถจะจอดกันเต็มเลยยืนถ่ายรูปกลางถนนตอนที่รถ ชน
ว้ายว้ายวิ่งวิ่งวิ่ง
แล้วก็วิ่งมาตอนที่รถมา
ก็ตรงนี้แล้วที่เขาจอดอะเนาะ
นั่นแหละเขาจอดถ่ายรูปกันตรงนี้แหละ
ใช่แถวนี้แหละ
แต่เราไม่อยากวิ่ง เรามีวิดีโอแล้วเราค่อยเข้าไปยืนตัดต่อใส่ไว้ก็ได้ นี่แหละ
อ๋อเขายืนกันตรงนั้นไง
พอรถมาเขาก็วิ่งออกพอรถผ่านเขาก็ถ่ายรูปกันต่อเมื่อเส้นนี้รถมันไม่ค่อยเยอะไง มันเห็นเป็นเนินสูงสูงต่ำต่ำ แบตเตอรี่เหลือ 20% โอเคปิดก่อนนะ
ตอนนี้เราก็มาถึง
อยากลงรถนะ
ในตัวตลาดที่สิชลนะครับ เป็นตลาดขาย กับข้าวตอนเย็นๆ ปกติมันจะมีของสดมาก เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
นี่ เอาของสดให้ไปไหนหมดแล้ว ก็ไม่ใช่นี่แล้วล่ะ นู่นเนาะมีปลานี่กัน
อ๋อ
โลอะเด้ โลขีด250โล โล250แพงมาก
แต่มันไม่ค่อยมีเมกาอันเร็ว
อะไร
เลยไม่ทานเลยจัง
ไม่รู้เลย เขาไปร้านอื่นเลยมั้งทีมันจะตามเพื่อนผี
โอ้300อะคุณหัวใจดี ยาง
ร้านนู่นกันมีตัวเยอะ ลาดเกียร์ หมูหมาไข่กันนี่ อ๋อฮันเรามีกังงั้นกังกระดานเนอะโลเด้ครับกังกระดาน กังกระดานโล300
มาทำอะไรอ่ะ
ตั้งธรรมดาวันนี้ไม่มี
เมื่อมันมีตังค์เมื่อคืนติดตังค์
ตั้งกระดาน
เมื่อนั้นอยู่ก็
โลเท่าแบส300
แม่ค้าหนวดแม่ค้า
แม่ค้าชาวบ้านไม่มีแต่ มีมึกตกกันนะ
ขอบคุณค่ะ
มันตกลงตรงนี้
โล150จ้ะป้ามึก เป็นจ้าจ้า100 380
กูมาอย่างเป็นเลยวะ
โลเท่าไหร่คะ
จ้ะ300น้อง305จ้ะ
อ๋อมันก็เป็นมาจากเนี้ยน้อง
จ้านั่นแหละ
พอมันแย่นึงเขาก็เอาไปนั้นนะ จริงๆปูนี่เอาไปทำอะไรนั้นได้ ดอง
กิน
เดี๋ยวที่เราดองไป ดองน้ำปลา
อ๋อติดทำมานั่นใช่ไหม
นั่นนะดองน้ำปลา
เราไหว้ใน
ไม่ต้องซื้อที่ข้างบ้าน
เอามาเที่ยวชมตลาดไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้อะไรวันนี้เรา ก็เลยมา กินอาหารแล้วกันแวะกินอาหารซีฟู้ด ใกล้ใกล้ชายทะเลขนอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรให้เราได้กินกันได้บ้างนะครับ
นี่ อาหารมาแล้วหอยนางรม แล้วก็ยำไข่แมงดา มาแล้วสองอย่าง
อร่อยมากค่ะ
ไอ้เบเยิน
แบบ
นี้มันมีแบบเย็น ก็ไว้นั่น
ตัวละ
ไอ้เรื่อง
เดี๋ยวเราปรุงกันนี้กันดิ
เอาเลย
ถึงจะตักอะไร นั่นจะสั่งเขาว่าวันนั้นไม่รู้ วันนั้นปัดต้องปัดตั้งขาลีไปให้ดูไม่ได้กินที่ดูตั้ง ตั้งได้ที่
สั่งไหมอันนี้รู้ว่าสั่งไหม
แต่ว่าว่างไปถึงมันยินเลย
แบะในอยู่แล้ว
ไม่เว กลับเลยวันนั้นกินแค่ต่อรอบเลย โอ้ขำเลยเนี่ยครับกินปลาเลย
ห่อหมกทะเล มีเขาเรียกกุ้งอะไรนะ กุ้งซอส
กุ้งแช่กุ้งราดซอสมะขาม
กุ้งราดซอสมะขาม ปลากระพง สามรส ห่อหมกทะเล เดี๋ยวจะทำอันนี้ให้ดู ลองใกล้ดิ
ตาข้าวเลยตัง
พริกเผา
แต่คนมาเลย
รีบเลย
กินไม่แป๊บที เอาอันนี้ไหม
แบบนี้ ก็งั้น คือกินมูมมามมากเลย ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ผมอาย มันกินยากครับ อาหารทะเลมันต้องใช้มือ โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ